ปราบผีครั้งละ50 ล้านบาทกรรชัยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
จริงหรือเปล่า
ครับ
จริงหรือไม่
ก็จริงเพราะว่าถ้าอย่างคำว่าล้าน
ล้านเหรียญ
มัน ใช่
ก็คือ30 ล้านบาท
ใช่
เขาจะมาบอกนะครับถึงกลโกงของหมอผีให้พวกเราได้ฟังกันด้วยแต่เพราะความโลภทำให้เขาเนี่ยนะครับใช้กลโกงเหล่านั้นและผลจากความที่เขาโกงเนี่ยนะฮะมันก็เลยเกิดสิ่งต่างๆขึ้นกับชีวิตเขานะครับเดี๋ยวต้องไปฟังกันครับ
คุณบอกคุณสามารถมองเห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้คุณสามารถเอาจิตคุณ control ได้เห็นอะไรบ้างไหม
ก็ตะกี้นี้ก่อนเปิดก็ทีหนึ่งทางที่
ตอนนี้เปิดได้ไหมอ่ะตอนนี้ที่คุยอยู่เนี่ยคุณเปิดได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเราใช้เวลานิดนึงแล้วกันใช้แป๊บนึงเราคุยกันอย่างอื่นไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผม
คุณบีเริ่มมี sixth sense เห็นผีหรือเห็นวิญญาณตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ตั้งแต่จำความไม่ได้ครับ
วันนี้คุณยังเห็นอยู่ไหม
ก็เห็นครับถ้าเราใช้งานมัน มีความจำเป็น
ถ้าเปิดเนี่ยนะ
ถ้าเปิด
ใช่
ตอนนี้เปิดยัง
ไปแล้วครับ
มีทูตสื่อวิญญาณอะไรอย่างที่ว่านั่นจริงเขาบอกเขาไม่มี
เท่าที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยจะมีอยู่สองวิญญาณแล้วกันเนาะผู้หญิง
ไหน
อยู่นู่นเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยแถวๆเนี้ยก็เห็นว่า
ชี้เลยได้ไหมฮะ
ชี้เลยเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเขาจะอยู่แถวเนี้ยแต่ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา แต่ณตอนนี้อยู่ตรงนี้
ตรงไหนฮะ
บนข้างบน
บนขื่อนี่เหรอ
ครับ
นี่เหรอตรงไหนอ่ะเดินไปชี้เลยเดินไปชี้เอาแบบประจันหน้ากับเขาเลยอ่ะ
คือถ้าเดินไป
ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีครับแล้วเขาบอกว่าการที่เขามีคนมาถามเขาว่า พ่อเขาตายแล้วไปไหนอะไรยังไงเนี่ยเขาก็พูดตามหลักทั่วไปเพราะดวงวิญญาณนะตายแล้วก็จะไปที่นู่นที่นี่อะไรครับเขาพูดตามนั้น
คนไปเชื่อเป็นตุเป็นตะเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ประมาณนั้นเขาก็บอกเขาพูดตามหลักการแค่นี้ ไม่มีการมาสื่อไม่มีการมาสื่อวิญญาณ แต่เขาพูดไปตามหลักการ
อืม
แค่นั้นเองคนก็เชื่อหรืองมงายกันไปเองเขาว่าประมาณนี้ครับ
เนี่ยเขาอยู่เนี่ยพอเราเดินมาแล้วเขาหนีละ
ไปเลย
ใช่
ไปเลย
ครับ
หนีทำไมอ่ะ
ทุกวันนี้ก็
แล้วคุณคิดเงินใช่ไหม
คิดสิครับ
เท่าไหร่
<laughs> ก็หลักล้านแล้วกัน
ฮะ
หลักล้าน
กี่ล้าน
มันค่าเงินไม่ใช่เงินบาทเนาะก็หลายล้านแล้วกัน
คือหลายล้านเลย
ครับ
ทุกวันนี้การมูเตรูแบบ18มงกุฎก็เยอะ
อืม
การหลอกลวงคนก็เยอะวันนี้คุณจะมาบอกเปิดเผยกลโกงแห่งความเชื่อสักหน่อยไหมฮะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับพวกเราได้รับรู้เรื่องแรก
ครับ
ที่คุณจะมาเปิดเผยเดือยงูเหลือม
คืองูเหลือมเนี่ยเป็นงูที่มีอายุยืนแล้วก็จะมีเดือยเนี่ยผมไม่เรียกว่าอวัยวะเพศแบบนั้นแต่ว่ามันจะโผล่มางูที่จะมีอย่างนี้ได้ต้องอายุประมาณ50ปีขึ้นไปซึ่งก็ยากมากแล้วแล้วเขาอยู่ตัวเดียวแล้วเขาก็จะสะกิดตัวเมียเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะเชื่อมากว่าเป็นเครื่องรางแห่งเสน่ห์ผมทำเอา
เหรอ
ประเด็นคือเรารู้ว่ามันยากใช่ไหมครับแล้วราคามันสูงแล้วก็มาสังเกตว่าเฮ้ยถ้ามันทำเองได้น่าจะขายได้ราคาดี
คุณจะหลอกเป็น 18เอง
ใช่ ใช่ก็ไม่ยากอะไรก็ไปมองดู มันคล้ายๆกับเดือยเป็ดเดือยไก่
อืม
เราก็เอาเดือยไก่มาแล้วก็พยายามอบให้มันแห้งตากแดดนู่นนี่นั่นคล้ายๆกันติดทองก็หน่อยปะปุ๊บ ขายได้สบาย
ขายกันประมาณเท่าไหร่